เวลาเขาตุยเขาตุยจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักการสากลเนี่ยทุกประเทศไม่มีใครเขาอยากให้เกิดสงคราม นี่ผมคุยกับนายทหารที่เป็นน้องๆเพื่อนผมนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม นะครับนะถ้าท่านเป็นทหารท่านเป็นลูกเมียทหารไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามไม่มีใครอยากรบหรอก นะครับอันนี้พูดตามจริงนะวันก่อนก็ไปนั่งกินข้าวกับนายทหารหลายคนระดับนายพลเขาบอกทุกประเทศในโลกไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามคุณดูเนี่ยรัสเซียกับยูเครน ทะเลาะกันมา4 ปีแล้ว รัสเซียก็ยิ่งใหญ่ยูเครนประเทศนิดเดียว ใครๆก็คิดว่ายูเครนเนี่ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินน่าจะสัก3 วันจบที่ไหน4 ปียังเอาไม่ลงเลย แล้วท่านไปดูเนี่ยคนตุยเท่าไหร่ คนเสียชีวิตไปเท่าไหร่เศรษฐกิจเสียหายเท่าไหร่ก็อย่างประเทศไทยเนี่ยอย่างทหารก็คุยกันนะเขาบอกนะจริงเท็จไม่รู้นะเขาบอกถ้าทำสงครามก็วันละ 3,000 ล้าน 3,000 ล้านเนี่ย นะแล้วต้องใช้เวลาถ้า10 วันก็ 30,000 นะครับเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่300,000 ล้าน 300,000 ล้าน2 เดือน600,000 ล้าน900,000 ล้านไม่กี่เดือนก็เป็นล้านล้านล้านแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเราต้องไปกู้เข้ามา นะครับเนี่ยคนเชียร์ก็ไม่ได้ไปรบไอ้คนรบ เขาก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการยิงการอะไรก็ต้องตอบโต้กันตามสมควรเท่าที่ผมถามทหารมาตามสมควร นะตามสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้พวกโซเชียลทั้งหลายก็ยิงเลยบุกไปถึงพนมเปญท่านคิดว่าจะมีคนเสียชีวิตเท่าไหร่ ตีสักประมาณ100,000 คนสมมติจะมีการรบกันบุกไป100,000 คนนะ ตุยจริงๆนะญาติพี่น้องก็เสียชีวิตกันเยอะแยะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปยุยงส่งเสริมเพราะฉะนั้น ทหารไทยเนี่ยเขามีวิธีการของเขาว่าเขาจะถึงเวลาไหนที่จะต้องตอบโต้ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เอาจรวดไปยิงอะไรประเทศเขาไม่ได้นะครับ เขามีขั้นมีตอนเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่บอกว่า บุกเข้าไปถึงพนมเปญเลยบางคนบอกจับ อะไรจับผู้นำประเทศเข้ามาตัดหัวเลยโอ้โหเก่งกันจังเลยเอาไอ้พวกนี้ไปรบแทน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรต้องมีสติ เขาต้องรอให้ฝ่ายตรงข้ามมายิงมาก่อนหลังจากนั้นจะตอบโต้การตอบโต้ก็ต้องได้สัดส่วน นะครับเขายิงมานัดหนึ่งเราก็ยิงไป 2-3 นัดก็พอได้ไม่ใช่เขายิงมานัดเรายิงไป100 นัดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พวกไอ้ปั่นกระแสในโซเชียลอะไรให้คำนึงถึงชีวิตทหารคำนึงถึงประเทศชาติบ้าง นะครับเข้าใจนะ นะครับอย่าไปทำอะไรที่มันขาดสติอะนะทหารก็ทำงานเต็มที่ท่านนายกก็บอกว่าทหารจะเอาไงก็ตามนั้นน่ะ เชื่อมั่นทหารก็เชื่อมั่นรัฐบาล รัฐบาลก็เชื่อมั่นทหารแต่ว่าจะทำอะไรต้องพอสมควรไม่ใช่บอกโอ้โหเข้าไปยึดประเทศก็เลยดีไหมมันทำไม่ได้เรายังไม่ทันทำอะไรแล้วก็ร้องเรียนมาเยอะแยะแล้ว นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนแล้วข้อที่สองก็อย่าด่ารัฐบาลไทยอย่าด่าทหารไทย อย่าด่าคนไทยด้วยกัน วันๆไม่ขัดใจก็ไม่ได้เห็นต่างก็ไม่ได้ ใครเห็นต่างก็ไม่ได้ใครขัดใจก็ไม่ได้ด่ากันเอง นะอินฟูก็บางคนก็ไปด่าอินฟูด้วยกันอะไรต่างคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรารักชาติ นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะกลายว่ารักชาติก็ทำเป็นอะไรคอนเทนต์ หาเงินหาทองรับบริจาคบ้างสร้างชื่อเสียงบ้างปักตะกร้ามันคือจากรักชาติ มันก็จะเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์ปักตะก้งตะกร้าหาตรงหาตังอะไรกันเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องรู้ทัน นะครับรู้ทันสถานการณ์เราต้องดูนะฮะว่าไม่มีประเทศไหนอยากมีสงครามอเมริกายังไม่อยากมีเลยญี่ปุ่นก็ไม่อยากมี นะจีนแผ่นดินใหญ่ก็ไม่อยากมีมีใครอยากมีสงครามอ่ะ นะท่านดูเนี่ยรัสเซียยูเครนท่านดูเนี่ยอิสราเอลกับฮามาสมันเป็นยังไงล่ะคุณดูเลย คนตุยทุกวันตุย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 มันเป็นไงมันดีเหรอครับไม่ดี นะครับนะบางครั้งก็มันมาแล้วเอาถล่มเข้าไปเอาไข่ถล่มเข้าไปอะไรต่างมันตุยจริงนะเจ็บจริงเสียชีวิตจริงนะครับ นะครับเข้าใจนะ นะครับนะ นะ เข้าใจนะครับเพราะนั้นก็เราทหารไทยก็ทำหน้าที่ดีที่สุดคนไทยก็ต้องอพยพมาบ้านช่องก็ไม่ต้องอยู่ทำมาหากินก็ไม่ได้ สัตว์เลี้ยงลูกเด็กเล็กแดงทุกวันเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปยุยงไปส่งเสริมอะไรนะเพราะฉะนั้นการตอบโต้ก็ต้องตามสมควร นะไม่ใช่เขายิง ปืนใหญ่มาหนึ่งลูกก็เราก็ไปบุกยึดประเทศเขาเลยไง นะเพราะฉะนั้นก็มาตรการในการสงครามข้อมูลข่าวสารก็ต้องดูด้วย สงครามข้อมูลข่าวสารจะชี้แจงต่างประเทศยังไงนะตอนนี้เขาก็มองว่าเราไปรังแกเขาไปยึดประเทศเขาจะเอาประเทศเขาเป็นอาณานิคมบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังและอย่างผู้นำเขมรเนี่ยเขาเป็นพวก นะครับนิสัยคล้ายๆพวกสแกมเมอร์ หนึ่งชอบดักฟังโทรศัพท์แบล็กเมลนะครับเอารูปเก่าๆมาปล่อยหาว่าเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็สนิทกันดีวันนี้ทำไมจะมาฟ้องจะมาลุกลานประเทศเขา ดักฟังโทรศัพท์ตั้งแต่สมัยนายกแพทองธารเนี่ยจนคนไทยมาหวาดระแวงกันเอง สุดท้ายก็ศาลก็ตัดสินให้ ออกจากตำแหน่งไปแล้ว เอาเสียงมาเปิดอะไรไปคือเป็นพวกสแกมเมอร์ ผู้นำเขมรเนี่ยมันจะสไตล์สแกมเมอร์อัดเสียงบันทึกเสียงตอนนี้อนุทินก็โดน อ้างว่าเคยไปร้องเพลง ไปวัดไปอะไรต่างๆสนิทสนมกับ ผู้ว่าเขมรอะไรเงี้ยเอามาให้คนไทยมองนายกเป็นคนไม่ดีให้แตกแยกกันเองคือใช้วิธีการ เรียกว่าอะไรสกปรกได้ไหม วิธีการเหมือนพวก call center สแกมเมอร์ก็ชอบแบล็กเมย์หักหลัง นะครับเราคิดดูเรามีเพื่อนมีฝูงเนี่ยแม่งชอบอัดเทปอัดคลิปเงี้ยเราจะคบไหมผมไม่คบนะ ผมส่วนใหญ่เพื่อนฝูงผมตรงไปตรงมาคำเดียวสั้นๆนะครับนะทุกคนครับ นะครับเรามีอะไรคุยกันบนโต๊ะคำเดียวสั้นๆไม่มีอะไรอันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราควรจะหา เพื่อนดีๆไม่ใช่แบบคุยโทรศัพท์มันก็อัดเทปแพทองธาร ทำให้คนไทยไม่ไว้ใจแพทองธารแพทองธารก็ออกจากตำแหน่งไปกลายเป็นคนถูกกล่าวหาว่ารักชาติไม่มากพออะไรต่างๆนะครับเขาก็ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายชอบอัดเสียงตอนนี้ก็ไปไงเอารูปเก่าๆของอนุทินมาอีกแล้ว แนวสแกมเมอร์นะแบล็กเมลโอ้โหคนแบบนี้อันตรายแต่ใครที่ชอบบันทึกเสียงแอบอัดแอบบันทึกเสียงอะไรเนี่ยคนพวกนี้อย่าไปคบครับพี่น้อง นะครับ เขมรอยากมีสงครามก็ว่ากันไป นะประเทศไหนมีสงครามก็ไม่เจริญค่าใช้จ่ายเยอะ วันๆแทบจะงบประมาณจำกัดนะเอามาใช้พัฒนาประเทศไปแก้ปัญหาทำไงประเทศเจริญก็ต้องไปซื้อลูกปืนซื้อกระสุนซื้ออะไรปืนใหญ่ลูกก็เท่าไหร่กี่สิบล้านแล้ววันต้องยิงกี่ลูก เนี่ยเขาบอกถ้าเปิดการรบขึ้นมาวันละ 3,000 ล้าน เข้าใจนะ เพราะนั้นก็ฝากกันไว้นะ ครับผมเองก็รักประเทศนะแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้กองทัพไปบุกอะไรนะ ผมมองว่ามันเป็นการขาดสติมันต้องดูตามสมควร ถ้าเขายังไม่ลุกล้ำล่ะเราก็ไม่ควรไปลุกลานประเทศเขาเพราะอะไร เพราะเราไปยิงเขาเขาก็ถ่ายรูปไปแล้วก็ไปส่งปะร้องเรียนชาวโลกว่าเรานี่ไปกลั่นแกล้งรังแกเขาประเทศเราก็แย่ เข้าใจนะเพราะนั้นเราก็ต้องดูว่ามันพอสมควรนะไม่ดีหรอกสงครามดีอะไร นะคุณลงบ้านไปอยู่ศรีสะเกษไปอยู่จังหวัดตราด คุณไปอยู่บุรีรัมย์สุรินทร์เป็นไงแล้ววันๆก็มีระเบิดลงตูมตูมตูมคุณจะมีความสุขไหม นะลูกหลานคุณเป็นทหารไปรบเนี่ยตูมยิงเข้าหน้าอกและยิงเข้าขาขาขาดผมถามคุณเป็นลูกเมียทหารคุณมีความสุขไหม นะครับมันมีความสุขมันไม่มีความสุขหรอกถ้ามันหลีกเลี่ยงได้มันก็ดีสงครามแต่ถ้าเกิดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นนะต้องเสียสละ นะและตุยก็ตุยจริงอ่ะ นะครับนะนี่ก็ฝากไว้ นะครับ นะครับนะครับว่ากันไปนะครับ นะครับ เมื่อเช้าทหารเราจุดๆไปอีกหนึ่งนายแล้ว นะครับไม่อยากให้เกิดสงครามโดยทั่วไปไม่อยากแล้วลูกเมียเขามีใครอยากอ่ะ มีแต่ไอ้พวกที่อายุยงส่งเสริมพวกนี้แหละ ที่มันอยาก นะสงคราม ทำเท่าที่จำเป็นถ้าเราโดนลุกลานแล้วก็ป้องกันตัวไม่ไปบุกเบิกอะไรมันโอ้โห เจ็บจริงตุยจริง นะครับเข้าใจนะครับ พี่เดวันนี้พูดดีมีเหตุผลครับ นะใครอยากจะเชียร์ให้เขาไปลบเลิฟอะไรก็เรื่องของท่านแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า เราควรจะลบเท่าที่จำเป็นถ้าเขาไม่บุกมาเราก็ไม่ควรบุกไปที่เขาแค่นั้นเอง นะครับ นะครับนะตามสบายนะ ครับนะใครจะอยากจะเชียร์อะไรก็เชียร์ไป ใครฟังพี่เดย์พูดแล้วไม่ถูกใจก็กดออกไปก็แค่นั้นเองครับแสดงว่าคุณอยู่ผิดที่ผมชอบสันติวิธี นะครับอยากให้ทหารตอบโต้แบบ ตามสมควร นะครับเพราะว่าถ้าเรายิงเขาเขาก็ยิงเรา นะครับเราก็ตุยเขาก็ตุย แล้วเวลาตุยตุยจริงๆฮะ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนะต้องทำตามสมควรผมเห็นด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยเขาก็ตอบโต้ตามสมควร เป็นไปตามกฎการใช้กำลัง นะครับ นะครับเข้าใจนะ